สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาดู บ้านสวยอีกหลังหนึ่งนะฮะ อยู่หมู่บ้านหนองปึง ตำบล รอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะฮะ แปลงนี้ก็ อยู่ ใกล้เมืองมากนะฮะ อยู่ชุมชนดอยเขาควายนะฮะลูกค้า บ้านเลขที่ก็ 247/1 นะฮะ ก็เป็นบ้านรีโนเวทใหม่นะฮะ อายุการก่อสร้างของตัวบ้านก็จะอยู่ที่ 8 ปีนะฮะลูกค้า พื้นที่ใช้สอยนี่เต็มพื้นที่เลยนะฮะ 54 ตารางวานะฮะ อยู่ที่บ้านหนองปึง ก็สภาพตัวบ้านนี่พี่เขาเพิ่งรีโนเวทใหม่ๆเลยนะฮะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านก็ จะมี 2 ห้องนอนนะฮะ 2 ห้องนอนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะว่าพื้นที่จะเป็นแบบไหนนะฮะ พี่ครับขออนุญาตเข้าไปเลย ก็ ในส่วนของห้องนอนนะฮะ ห้องนอนก็ ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์นะฮะ เจ้าของให้หมดเลยนะฮะ เป็นห้องน้ำในตัวนะฮะ ก็ห้องน้ำก็มีขนาดประมาณ 1.5 เมตรคูณ 3 เมตรนะฮะลูกค้า อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะฮะ มีแอร์นะ มีแอร์ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะฮะ ของใช้ในบ้านนะฮะ เจ้าของไม่เอาออกนะฮะ เก็บแต่เสื้อผ้านะฮะ ก็อายุการก่อสร้างก็ประมาณ 8 ปีนะฮะ แล้วก็รีโนเวทปีที่ 8 นะฮะ ก็จะ อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำด้านนอกนะฮะ ลูกค้าก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 1.5 เมตร กว้าง 3 เมตรเหมือนกันนะฮะ มีอ่างให้นะฮะ มีอ่างเก็บน้ำให้นะ อ่าง อาบน้ำให้นะฮะ แล้วก็ห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งพี่เขาก็ทำเป็นห้องนั่งเล่นนะฮะ เป็นห้องนั่งเล่นมีแอร์ แล้วก็มุมอ่านหนังสือนะฮะ มุมอ่านหนังสือ แล้วก็มีทีวีนะฮะ ก็โซนในห้องครัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัว อันนี้ห้องโถงด้านนอกนะฮะ ห้องโถงด้านนอกก็จะมีโต๊ะอยู่ อันนี้เป็นโซนห้องครัว มี เครื่องซักผ้านะฮะมีตู้เย็นนะฮะ ก็รอบๆบ้านก็ จะมีถังน้ำนะฮะมีแทงน้ำให้นะฮะ ก็เหมือนบ้านใหม่เลยนะฮะแปลงนี้อยู่บ้านใหม่ สมบูรณ์ทุกอย่างนะฮะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะฮะเฟอร์นิเจอร์ครบครันนะฮะ กล้องวงจรปิด8ตัวนะฮะลูกค้าแปลงนี้ บ้านหลังนี้พื้นที่54ตารางวานะฮะพื้นที่ใช้สอยก็54ตารางวาเลยนะฮะก็100กว่าตารางเมตรนะฮะ ก็ทำเต็มพื้นที่นะฮะทำเต็มพื้นที่เลย รั้วรอบขอบชิดเลยทีเดียวนะฮะ แอร์2ตัวนะฮะแอร์2ตัว เดี๋ยวไปดู ในส่วนของหน้าบ้านกันนะฮะ
ตรงนี้เป็นหมอกควันเนาะ
ในบ้านสะอาดสะอ้านมากเลยนะฮะลูกค้า พื้นที่สะอาดสะอ้านมากเลยนะฮะอยู่กัน ครอบครัวนะฮะ เป็นครอบครัวใหญ่ๆได้เลยนะฮะ
ไป
อันนี้เป็นโซนด้านหน้านะฮะหน้าบ้านนะทำได้สวยเลยนะฮะนั่ง ปาร์ตี้ได้นะฮะเป็นโซนปาร์ตี้อีกโซนหนึ่งนะฮะ
ครับมันอยู่
มีมูลี่กันแดดนะ
เป็นสาว
แล้วก็
ได้แฟนอยู่คนแฟนก็เสียละแล้ว ก็เป็นคน
มุมนี้สวยมากเลยฮะประทับใจตรงมุมนี้เลยนะฮะ
แต่ว่ามาหนึ่งเนาะบ้านคุณ
มุมหน้าบ้านนะฮะ
ครับ ผม ในหูอยู่ว่านี่เขาไปได้แอวกัน
รั้วรอบขอบชิดนะฮะ
อ๋อ
ก็บ้านหลังนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะลูกค้า มีเพื่อนบ้านนะฮะ มีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลยนะฮะ ค่าส่วนกลางนี่ ไม่มีนะฮะ พี่มีค่าส่วนกลางนะครับบ้านหลังนี้ ก็ซื้อกันแบบบ้านส่วนตัวบ้านใครบ้านมันเลยนะลูกค้า ก็ในส่วนของที่จอดรถนะฮะ
ไม่ซัก
กว้าง 5 เมตรนะฮะลูกค้าก็จอดรถได้ประมาณ
ไปใส่ถุง
2 คันนะฮะ
ไปใส่ถุง ตำบลไปใส่ถุง
ก็พร้อมอยู่กันเลยทีเดียวนะฮะ
ดูเบื้องนอก
ก็ประทับใจนะฮะ ประทับใจตรงหน้าบ้านนะฮะ มุมกินเหล้านะ <laughs> มุมปาร์ตี้นะ มุมปาร์ตี้ แล้วก็พื้นนี่สะอาดสะอ้านเลยนะฮะ เป็นหิน
ดู
เป็นพื้นหินแบบ เขาเรียกหินอะไรนะ หินปูพื้นไม่ลื่นเนาะ
คุณญาติคุณ
ปูพื้นแบบหิน
ที่ไทยไทย
ก็ พี่เขาบอกว่าค่ารีโนเวทก็เกือบล้านนะฮะ ค่าทำใหม่นะฮะ แล้วก็ซื้อมาเมื่อ 8 ปีที่แล้วเป็นเงินอยู่ที่ 2,184,000 บาท ซื้อเงินสดนะฮะ สมัยนั้นนะ พี่เขาซื้อเงินสดมานะฮะ และมา รีโนเวทต่อเติมเพิ่มเติมหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ
ล้าน
ก็ตอนนี้ก็จะกลับไปอยู่กับแฟนนะฮะ กลับไปอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะฮะ บ้านพร้อมที่ดินอยู่ใจกลางเมืองเชียงรายนะฮะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะฮะ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 093-292-7167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะ คลิป ตามไปชมทางออกจากพื้นที่นะฮะว่า เข้าออกทางไหนนะฮะ เป็นหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านจัดสรรเนาะ เขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็
Sorry.
เลี้ยวซ้ายนะฮะ เลี้ยวซ้ายเข้าเมือง อ๋ออันนี้ก็ขึ้นวัดแล้วนี่
เออมันนี่ใกล้เลย
อันนี้ใกล้นี่เนาะ
ที่เขาใส่เลย
อันนี้ก็ปากทางขึ้นวัดนะฮะดอยพระบาทดอยเขาควายนะฮะลูกค้า ไปแต่ไหนมันเนี่ย
เนี่ย
อ๋อกี่ตีเส้นเนี่ยเขามากี่นี่
เม่นกันน้อยเดียวเนาะเดี๋ยวไปอ้อมมูตีที่
อ๋อ ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปดูที่หนองน้ำนะฮะหนองน้ำหนองปึงนะฮะ ว่า ใกล้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายนะฮะ ก็สำหรับลูกค้าที่รักสุขภาพนะฮะ ก็จะมีลานให้สำหรับออกกำลังกายนะฮะวิ่งรอบ แม่น้ำนะฮะ วิ่งรอบอ่างเก็บน้ำหนองปึงนะฮะ ก็โซนนี้มีทั้งร้านอาหารนะฮะร้านอาหารระเบียงน้ำนะเรือนแพ ร้านอาหารกุ้งเต้นหนองปึงนะฮะใกล้ๆ ที่ อยู่บ้านหลังนี้นะฮะก็เป็นชุมชนในเมืองนะฮะ นี่ฮะเส้นทางปั่นจักรยานนะฮะ ปั่นจักรยานหรือวิ่งนะฮะ หรือตกปลานะฮะใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะฮะ บ้านอยู่ในเมืองนะฮะแล้วก็มีสถานที่ออกกำลังกายนะฮะ ปั่นจักรยานหรือก็วิ่งรอบอ่างนี่เนาะ บรรยากาศใช้ได้เลยนะฮะลูกค้า นี่นะฮะ ก็เดินมาแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเองนะฮะถึงจุดนี้นะฮะ ก็ท่านไหนสนใจบ้านพร้อมที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆนะฮะอยู่ในเมืองเชียงรายนะฮะก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์ wasan.thailand ฮะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ